นี้ก็มีความประทับใจจากคนไข้อีกเคสอยากจะมาแบ่งปันนะฮะแต่เผอิญว่าไม่ใช่เคสปากของหมอนะครับหลายๆคนเข้าใจว่าทำปากกระจับไปแล้วเนี่ยน่าจะเปลี่ยนแต่จริงๆแล้วเนี่ยอีกอย่างหนึ่งที่ทำแล้วหน้าเปลี่ยนมากๆก็คือตาสองชั้นนะครับออกตัวก่อนนะครับว่าไม่ใช่งานของหมออาร์มนะครับเป็นงานของหมอหลิงนะครับเป็นทีมแพทย์เป็นทีมเพื่อนแพทย์ที่บีพราวนะครับน้องขิมครับมาทำตาสองชั้นนะครับด้วยปัญหาที่ว่าชั้นตาเนี่ยไม่มีแล้วหน้าแต่งหน้ายากมากต้องติดสติ๊กเกอร์ตลอดเวลาก่อนทำก็หลับตาปิดตาสนิทนะครับแต่ว่าตอนลืมตาเนี่ยไม่มีชั้นตาเลยครับเอาจริงๆนะออกตัวเลยว่าพอเห็นเคสนี้แล้วผมก็รู้สึกว่าเออน้องก็หน้าตาสวยอยู่แล้วนะจะมาทำตาทำไมไม่รู้ใครคิดเป็นหมอหรือเปล่านะมาดูรูปหลังทำทันทีกันนะครับอุ้ยทำไมชั้นตาใหญ่จังบวมเยอะด้วยเราตอนแรกเห็นเคสแบบนี้เราก็ตกใจเราเป็นคนไข้เราก็ตกใจนะว่าเออทำไมชั้นตามันเซ็ตใหญ่จังเกือบจะถึงแบบขอบเบ้าตาเนี่ยแล้วก็เคสนี้มีการเปิดหัวตาด้วยนะก็เลยทำให้ตามันดูโตขึ้นแต่ว่าเราก็แอบกังวลเนาะรูปต่อไปเป็นอัปเดตสามวันนะครับจะเห็นชั้นตาเนี่ยบวมกำลังได้ที่เลยแล้วก็ตาบนเนี่ยตาดำเนี่ยเห็นไม่ชัดนะครับ ตอนแรกเราก็ลุ้นว่าเอ๊ะจะยังไงต่อดีวะเนี่ย เอาผ่านมาวันที่ห้าเอาเป็นรูปเป็นร่างและตาน้องเนี่ยลืมตาได้โตมากขึ้นนะครับชั้นตาเนี่ยชัดแจ๋วแหววเลยนะฮะพออัปเดตมาประมาณสักวันที่หกโอ้โหอันนี้เริ่มเริ่มเข้าที่เข้าทางมากขึ้นเนาะเนี่ยดูสิตอนแรกมันใหญ่แล้วโตมากแล้วเหมือนลืมตาได้ไม่เท่ากันด้วยเนาะ แล้วพอวันที่น้องมาตัดไหมโอ้คือจึ้งเนาะดูสิแผลเป็นตรงหัวตาเนี่ยรอยแผลแทบไม่มีเลยผ่านพ้นไปหนึ่งเดือนอุตานี่คนเดียวกันเลยกับน้องขิมคนเดิมก่อนทำนะครับล่าสุดสองเดือนน้องไม่ต้องใช้สติกเกอร์อีกต่อไปกลับมามีความมั่นใจในตัวเองแล้วสวยแบบสวยแบบพลิกชีวิตอะสวยแบบพลิกโลกเลยอย่างของน้องขิมเคสเนี้ยเออตอนแรกผมบอกตรงๆผมตกใจนะกับชั้นตาที่ใหญ่มากแต่ตอนเนี้ยมันเล็กลงเรื่อยๆแล้วสุดท้ายเนี่ยพอเข้าสองเดือนเนี่ยเฮ้ยมันพอดีมากเลยเพราะฉะนั้นนะครับศัลยกรรมนะครับไม่ต้องใจร้อนนะครับให้เวลาเขาให้เวลาฮิวฮิวกายให้เวลาฮิวใจนะ